ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับเชิญเลยครับพี่รี
นักลงทุนทุกท่านสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ท่ามกลางข่าวร้ายเลยนะคะ วันนี้เราเลยมา อยากจะมาคุยกับอาจารย์ว่าข่าวลบมาเพียบ
อืม
เอ่อ หุ้นไทยเวียดนามอินเดียจีนจะไปไหวไหม
เออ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 น่าฟังน่าฟัง
เพราะว่ามันเพียบ
เออ
น่าฟังไหมคะ
น่าฟัง
เหมาไปหลายประเทศเลยนะ แต่จะจบไหมเนี่ยวันนี้
ตลาด แล้ว มุมมองของกองทุนเออมีมี
เป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะ
หุ้นไทยอยู่ใน universe ด้วยนี่เลยอยากจะฟังหน่อยหนึ่งพี่หลีครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าในแง่เดี๋ยวเราดูในภาพใหญ่ของ เอ่อ ตัวเลข ฟันโฟล ที่อาจารย์พูดไปเมื่อกี้
ครับ
เอ่อ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เนื่องจากว่ามันมีข่าวที่เข้ามาหลายเรื่องเนาะ ก็เป็นผลจากเรื่องของสงครามด้วยนะคะ เอ่อ เรื่องอิสราเอลนะคะ กับปาเลสไตน์ หรือกลุ่มฮามาสนั่นเองนะคะ แล้วก็ เอ่อ มันจะมีเรื่องของ เอ่อ เฟดที่เป็นข่าวที่ต่อเนื่องกันมาแล้วทำให้บอนด์ยิลด์พุ่งสูงขึ้นมากในรอบ สิบหก ปีนะคะ มันก็เลยเป็น เอ่อ สิ่งที่มันกดดันตลาดอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ เอ่อ เป็นข่าวร้ายที่มาชุดใหญ่ไปกระพริบเลยนะคะ สำหรับ เอ่อ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมาทีนี้ตัว ฟันโฟล เนี่ย เอ่อ ทางบลจ.เขา แทร็กมาเนี่ยเรา เอ่อ เอามาเอาตัวเลขมาดูเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะขายในตลาดหุ้นเอเชียนะคะ นำโดยหุ้นไต้หวันอินเดีย แล้วก็ซื้อสุทธิในญี่ปุ่นเกาหลีใต้แล้วก็เวียดนามค่ะอาจารย์ นะคะ
อืม
ฟันโฟลมันเข้ามาตรงนี้ ทีนี้เวลา เอ่อ แสดงว่า เวลาของที่มันมีเหตุการณ์อะไรเนี่ย มันก็มีอะไรซ่อนอยู่เหมือนกันที่ทำให้กระแสเงินมันกลับมา มันก็ไม่ได้ไหลไปทางอเมริกากันหมดนะคะ
อืม
ค่ะ ทีนี้ในเรื่องของความถูกแพงเมื่อกี้ที่อาจารย์ พูดมาเนี่ย เอ่อ เราก็มองว่าความถูกแพงตรงนี้เนี่ย อันนี้เป็นข้อมูลของ Bloomberg นะคะ เป็น forward พี อี นะคะ ทีนี้ตัว forward พี อี ที่ถ้าจะมองว่า ถ้าดูจากกระแสเงินสดที่เข้ามาด้วยแล้วความถูกแพงมาด้วยเนี่ย ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นยุโรปจีนไทยเวียดนามค่ะ ที่ เอ่อ ระดับราคาไม่แพงนะคะ
อืมอืมอืม
เอ่อถ้าเป็นของ Bloomberg Bloomberg สิบสอง เดือนข้างหน้าเนี่ย เอาตัวเลขแบบ
เอออยาก
คุยกันไว้เลยดีกว่าดีไหมอาจารย์
อยากฟังอยากฟังอยากฟังฮะ
เออ มันจะได้ มันจะได้ เอ่อติดตามได้ไปเรื่อยๆเนาะว่ามันถูกจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ครับ ครับครับครับ ครับ
ทีนี้ถ้าในส่วนของยุโรปเนี่ยมัน สิบเอ็ดจุดเจ็ด ค่ะ
อืม
ค่ะ นะคะ ของยุโรป อ่ะ ไทย พี่ไทยนี่เท่าไหร่คะ สิบสี่จุดหนึ่ง นะคะอันนี้เป็น Bloomberg สิบสอง
สิบสี่จุดหนึ่งนะ
เดือนข้างหน้า อ่ะ สิบสี่จุดหนึ่ง
อืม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 
ก็ถือว่าถูกนะอาจารย์ เพราะว่าเมื่อก่อนเราคุยกัน สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด
ครับ
โน่นเลยนะคะ ค่ะ
ในเพชรเส้นพี
เอ่อเอา
อีตอนตอนนี้ในสิบเก้านะตอนนี้เนี่ย เออถ้าถ้าสิบสองเดือนข้างหน้าสิบสี่ก็ถือว่าถูกลงเยอะแล้วล่ะเออ
ค่ะ สิบสี่อ่า ก็ถือว่าถูกเลยนะคะ
อ่าอ่าครับ
อันนี้เขาถึงได้บอกถูก
ครับ
อ่า พอมาดูจีน จีนนี่ สิบจุดสอง นะคะ
อืม
ก็ถือว่าถูกมากๆเลยในประวัติศาสตร์ของจีนเลยใช่
ถูกกว่าเราอีกเออ ครับ
แล้วก็มาดูเวียดนาม เวียดนามนี่ยิ่งถูกไปใหญ่เลยค่ะ เก้าจุดหนึ่ง เพราะว่าเวียดนามเนี่ย earning เขาดี
อืม ใช่ใช่ใช่
เวลา forward พี อี มันก็เลยตัวเลขมันก็เลยเป็นตลาดที่ถูกที่สุด
อ่ะ ตัวเลขหลักเดียวไปเลยเวียดนามนะตัวเลขหลักเดียวเลยอืมอืม
ทีนี้ถ้าเรา ใช่ค่ะทีนี้ถ้าเรามาดูความถูกแพงแบบนี้แล้วเนี่ย เอ่อ มันก็ไม่ได้หมายความว่าของถูกจะเป็นของดีเสมอไปนะอาจารย์เนาะ
เออเออเออนั่นแหละนั่นแหละ
<laughs> อันนั้นคือปัญหาเหมือนกันเวลาจะเลือกซื้อ
เออเออเออ
เพราะจริงๆการเลือกหุ้นเป็นรายตัวมันก็มีความสำคัญนะนะคะ เพราะว่าเรามองภาพใหญ่ของตลาดมันก็เหมือนกับ แค่เป็นเข็มทิศนำทางไปอะ
อืม
เหมือน เหมือนออกทะเลได้แล้วฟ้าโปร่งแล้ว อ่าคลื่นลมสงบ
อืม
แต่เวลาจะไปจับปลาได้ตัวเล็กตัวน้อยก็อยู่ที่ว่า ตรงนั้นมันมีปลาให้เราจับหรือเปล่า
อืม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 
หรือว่าเราไปจับถูกตัวหรือเปล่า
เออเออเออ
อย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยการเลือกหุ้นเป็นรายตัวก็จะสำคัญนะคะ สำหรับตลาดไทยเนี่ยเราเชื่อว่าจุดของการเข้าตรงนี้เนี่ยน่าสนใจนะคะ แล้วก็หลายๆคนบอกว่าจะเอาให้ถูกกว่านี้ก็ จริงๆแล้วถ้าดูเป็นรายตัวเราก็สามารถที่จะเลือกหุ้นได้อยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเราไม่อยากจะเลือกหุ้นเป็นรายตัวเราก็เลือกกองทุนที่ Fund Manager เขาหาหุ้นรายตัวเก่งๆให้เรานะคะ ตรงนี้เนี่ย เอ่อเราก็สนับสนุนให้ทยอยเข้าเริ่มเข้าหุ้นไทยได้แล้วนะคะ แล้วบลจ.ช่วงนี้ก็ เอ่อมีการออกกองมา เพิ่มเติมด้วยเพื่อ รับโอกาสของการที่หุ้นหุ้นไทยตกมาขนาดนี้ ใครจะไปคิดว่าจาก พันหกร้อย มาเหลือ พันสามร้อย กว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดถ้าถ้าพูดว่าไหวไหมไทยก็ไหวนะอาจารย์เนาะ เพราะอาจารย์ก็เฝ้าตลาดไทยอยู่ทุกวัน
เออเอออย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปเมื่อกี้แหละว่าเอาละ
ค่ะ
ตอนนี้ลงมาก็ พอพอประกวดเขาได้หน่อยนึงว่าไม่ได้แพงแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่แต่ฟัง
แล้วเราก็เอาสองเรื่องเอาเรื่องการเลือกหุ้นเป็นรายตัวมานะคะ
เออเออ ครับครับ
ก็ ก็น่าจะสน เอ่อ เป็นที่น่าสนใจ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย เอ่อ หุ้นรายตัวที่ Fund Manager เลือกเลือกมาเนี่ย หลายๆตัวถ้ามีการเข้าไปวิเคราะห์ในเชิงลึก แล้วก็เข้าไป Company Visit ดีๆ โอกาสมีนะคะ ตลาดไทยก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะ ในเรื่องของการเข้าไปเลือกหุ้นเป็นรายตัวค่ะ ทีนี้พอมาถึงเวียดนาม เวียดนามนี่ตกหนักเลยนะ ซึมลึกเลยนะอาจารย์
อืม
เราทำเทียบหุ้นไทยกับหุ้นโลกเนี่ย เอ่อ อันนี้ข้อมูลเมื่อวันที่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลานะคะ เราลองเทียบดู ปรากฏว่าพี่ไทยตกไป สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ หนักสุดเลย ที่อาจารย์บอกว่าแย่ที่สุดใน
อืม เออ
โลกนี่ก็คงจะจริงนะอาจารย์เนาะ
เด็ดถ้าถ้าถึงเมื่อวานนี้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นับถึงเมื่อวานเนี่ยอ่ะ
อันนี้เราไม่ได้นับเมื่อวาน มันก็เลยไม่ถึง
เออ
มันก็พอมาเทียบกับหางเสง หางเสงลบสิบสี่ อ่า
ฮะ
จีนลบ เอ่อ จีนลบสิบ เพราะฉะนั้น เอ่อ พอมาเทียบกับเวียดนาม เวียดนามนี่ก็ เอ่อ ยังบวกอยู่นะคะ บวกแปด จากเดิมนี่บวกยี่สิบกว่าเลยนะคะ งั้นในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาถามว่าตลาดไหน ลงหนักที่สุด เอ่อ ถ้าจะให้เรียงไปก็เป็น เอ่อ เวียดนามหนักสุดเลยนะคะ ประมาณเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ วี เอ็น Index เนี่ยค่ะ เอ่อ เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ เอ่อ หุ้นไทยก็รองลงมาอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้านับเมื่อวานก็คงอาจจะสูสีกับเวียดนามไปเรียบร้อยแล้ว
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็จีนนะคะ เพราะฉะนั้นสามตลาดเนี่ย เอ่อ ก็เป็นเวียดนามไทยจีนเนี่ยเป็นสามตลาดที่ ตกกับเขาหนักสุดทั้งๆที่วิกฤตอยู่ที่สหรัฐไม่ใช่เหรอ ลืมไปแล้วหรือยัง
เออ
ว่าวิกฤตอยู่ที่ไหนสงครามอยู่ที่ไหน
อยู่ อยู่สหรัฐแล้วก็อยู่อิสราเอล
<laughs> นู่น <laughs> สงครามก็อยู่นู่น <laughs> นะคะ
<laughs>
เอ่อ แต่ตกหนักอยู่มาแถวนี้นะคะ ทีนี้ เอ่อ เมื่อกี้เรากำลังพูด พูดถึงไทยไปแล้ว เรากำลังมาพูดถึงเวียดนาม สถานการณ์การตกหนักของเวียดนามตรงนี้มันเป็นแรงเทขายทำกำไร แล้วก็เรื่องของ เซนติเมนต์ ตลาดโลกนะคะ นะ ตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องนั้นหลักๆเลย แล้วก็มันมีเรื่องที่เข้ามา เอ่อ เป็นจุดที่ทำให้มีแรงเทขายก็เลย เลยเรื่องของ เอ่อ เรื่องของการลด margin นะคะ ของโบรกเกอร์นั่นเอง คือเดิมมันกู้ซื้อได้ แล้วก็เขาไปลด ส่วนหนึ่งก็คงอยากจะลดความร้อนแรงของตลาดหรือเปล่า ก็เลยทำให้มีการลดในเรื่องของ margin lending ออกไปนะคะ แล้วก็ เอ่อ ทางธนาคารกลางของเขาเนี่ยออกตั๋วเงินดูดซับสภาพคล่องส่วนเกินนะคะ มันก็เลย บวกกลับมาเจอเรื่องสถานการณ์โลก เรื่องเฟด เรื่อง เอ่อ สงคราม ก็เลย ตกหนักกับเขาไปด้วยนะคะ แล้วล่าสุดข่าวที่ออกมาเนี่ยก็คือ เป็นเรื่องของการคาดการณ์ จี ดี พี กับตัวเลขการส่งออกนะคะที่เขาบอกว่า
อืม
เอ่อ มันตัวเลขมันไม่ถึงเป้านะคะ ตัวเลขคาดการณ์ จี ดี พี อาจจะเหลือแค่ประมาณ ห้า จากเดิม หกจุดห้า นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวเรียกว่าเป็น ข่าวที่ทำให้มีผลกระทบกับตลาดหุ้นเวียดนาม
อืม
แต่จริงๆแล้วในตัวผลประกอบการของหุ้นรายตัวของบริษัทจดทะเบียนของเวียดนามเนี่ยยังเติบโตอยู่นะคะ ก็เป็นเรื่องของ เอ่อ ภาพใหญ่ทางเศรษฐกิจ ที่ส่งผลกระทบ แล้วก็ภาพของเศรษฐกิจโลกในช่วงนี้ที่มากดดัน เอ่อ ตลาดหุ้นโลก แล้วก็ ทางเวียดนามก็เลยได้รับผลกระทบนะคะ ตอนนี้ก็ทางบลจ.ก็แนะนำให้ทยอยสะสมได้ นะคะ สำหรับเวียดนาม เพราะว่ามันตกมา พันหนึ่งร้อย อะค่ะ ก็เยอะ แต่บางคนเขาบอกไม่เอาจะไปรอ แปดร้อย นะคะ
<laughs>
อาจารย์จะไปรอ แปดร้อย ไหม
คือถ้าคือถ้ามัน
แต่ส่วนใหญ่
ถ้ามันลงไปขนาดนั้นมันมันก็ไมาอยู่แค่แปดร้อยหรอก มันมันก็มันก็มากกว่านั้นแล้วล่ะเออ
ใช่ถ้ามันแปดร้อยมันคงรูด ใช่ ตอน ตอนแปดร้อยนี่มันข่าวใหญ่มากนะตอนนั้นมันข่าวลบหลายเรื่องมากตอนนี้ก็
เออ ฮะ ครับ
เอ่อ ต้องกลับมาดูที่พื้นฐานนะ ราคาพื้นฐานเนาะ พี อี ระดับ เก้าเก้าจุดหนึ่ง
อืม
เนี่ยถือว่า
อืม
เอ่อ ถ้า ถ้าเราสามารถที่จะรับความผันผวนได้ แล้วก็อาจจะทยอยรับเป็นไม้ๆไปนะคะ ถ้าใครจะไปรอที่ หนึ่งพัน ก็ไม่เป็นไร รอที่ เก้าร้อย ก็ไม่เป็นไร แต่ก็คนในจุดที่ข่าวร้ายมาครบขนาดนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่มีอะไรติดไม้ติดมือนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องถือเงินสดไว้
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของเรื่องของการบริหารในเรื่องของความเสี่ยงด้วยนะคะ
อืม
ก็ถือว่าตอนนี้ เอ่อ ในแง่ของปัจจัยลบก็คงเป็นเรื่องของเศรษฐกิจโลก แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับรัฐบาลที่เขามาควบคุมอะไรต่างๆนั่นแหละ แล้วก็ตัวเลขของการส่งออกอะไรต่างๆที่มันจะพลาดเป้าไปบ้างไหมสำหรับตัวเวียดนามนะคะ ตอนนี้ เอ่อ รัฐบาลเขาก็กระตุ้นการเบิกจ่ายอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็การฟื้นตัวของท่องเที่ยวอย่าลืมนะคะ ว่าปลายปีเนี่ยคนก็จะแห่แหนไปเวียดนามอยู่แล้วค่ะอาจารย์
อืม
เพราะว่าอากาศดีเนาะคล้ายๆบ้านเราใช่ไหมคะ
ใช่
หน้าหนาวเขาค่ะ ตอนนี้เขาก็เป็นคู่แข่งในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ คน คนจีน เอ่อ คนต่างประเทศนักท่องเที่ยวต่างประเทศก็ชอบไปเวียดนามนะคะ คนไทยก็ชอบไปเวียดนาม งั้นภาคการท่องเที่ยวของเขาก็ เอ่อ เป็นภาคหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็มีส่วนทำให้ จี ดี พี เขาเติบโตมาได้เช่นเดียวกัน นอกเหนือจาก เอ่อ ในเรื่องของการลงทุนจากต่างประเทศที่ในรูปของของ เอฟ ดี ไอ ที่ไบเดนไป เอ่อ เปิดตัวที่เวียดนามเลยนะคะ ในเรื่องของการเข้าไปเดินทางที่เวียดนาม ก็คิดว่าตลาดหุ้นเวียดนามสำหรับนักลงทุนที่ลงยาวได้ในระดับราคานี้ก็ยังไหว ยังไหวอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าใครต้องรอก็คงต้องรอนะคะ พันสามร้อย ถึง พันสี่ พันห้าร้อย ตรงนั้นเนี่ยที่ ที่มันเคยอยู่ในตรงนั้นนะคะ ถ้าสถานการณ์กลับมาได้ก็เอ่อน่าจะเป็นจุดที่ทำให้ตลาดหุ้นเวียดนามน่าสนใจยิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็เอ่อเป็นจังหวะที่ลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ต้องเรียกว่าเอ่อหลายเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวสำหรับตลาดหุ้นเวียดนามจากเคยบวกอยู่ ยี่สิบสี่ ตอนนี้บวกเหลือ แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจารย์หายไปเยอะมากนะคะ
อืม
สำหรับเอ่อการแรงเทขายทำกำไรในครั้งนี้ค่ะ มีตลาดที่ตลาดอีกอันหนึ่งวันนี้เราเราพูดไทยพูดเวียดนามแล้ว เอ่อจีนเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ จีนนี่ข่าวล่าสุดวันนี้เพิ่งออกมาค่ะอาจารย์
อืม
ค่ะ
เป็นไงฮะ
เรื่องของสีจิ้นผิงค่ะ สีจิ้นผิงเนี่ยเขาบอกว่าเป็นครั้งแรกในรอบสิบปีเลยนะคะ
เออ
ที่สีจิ้นผิงไปเยือนธนาคารกลางอะ
อ๋อเหรอ
เพราะปกติเขาจะไม่ไปลงรายละเอียดขนาดนั้นกับ
อื มอืมอืมอืม
นโยบายของธนาคารกลางเขาจะมอบหมายให้นายกเข้าไปกำกับดูแล
อืม เออ
แต่รอบนี้สีจิ้นผิงไปเยือนเลย
เป็นสัญญาณว่า
แสดงว่าเริ่ม
ให้ความสนใจมากอะไรประมาณนั้นนะ
ให้ความสนใจนะคะ ตอนนี้มีข่าวเรื่องเอ่อทางรัฐบาลจีนเทขายพันธบัตรสหรัฐใช่ไหมคะอาจารย์
อืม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 
ตอนนี้ข่าวที่ออกมาเยอะเพราะว่าจริงๆจีนก็เป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ของสหรัฐที่ถ้าเราจำได้เนี่ยเอ่อเจเน็ตเยเลนเนี่ย ต้องไปเยือนสีจิ้นผิงเลยฮะไปเยือนจีนเนาะเพื่อที่จะขอให้ไปซื้อพันธบัตรนั่นแหละ แต่ข่าวเขาไม่ได้ออกมาตรงๆขนาดนั้นนะคะ แต่ก็เป็นที่ทราบกันว่าเอ่อ ทาง ทางสหรัฐเองก็ออกพันธบัตรมาค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ต้องหาคนซื้อคนซื้อก็มีนี่แหละค่ะจีนญี่ปุ่นอะไรแถวนี้แหละที่เป็นลูกค้ารายใหญ่ของเขาอะนะคะ แต่ปรากฏว่าช่วงนี้ก็คือจีนเทขายนะคะ ส่วนหนึ่งก็คงคล้ายๆไทยก็คือมีปัญหาในเรื่องของค่าเงิน ตอนนี้ค่าเงินบาทอ่อนค่า ค่าเงินหยวนก็อ่อนค่าหนักเลยนะคะ ก็กระทบหลายด้าน เพราะฉะนั้นจริงๆจีนก็ต้องรักษาในเรื่อง เอ่อเสถียรภาพในเรื่องของค่าเงินด้วยนะคะ ตอนนี้ข่าวเรื่องของการเอ่อขายพันธบัตรสหรัฐเนี่ยก็เป็นเป็นเรื่องที่คนให้ความสนใจแล้วก็สีจิ้นผิงก็ไปเยือน ซึ่งปกติเนี่ยการเยือนเนี่ยเป็นเรื่องของนายก แต่ทีเนี้ย เอ่อเขาบอกว่าการที่สีจิ้นผิงมาเยือนเนี่ยเป็นสัญญาณว่า เอ่อทางรัฐบาลจะออกมาตรการเชิงรุกมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของการรักษา เอ่อเสถียรภาพทางเศรษฐกิจนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้ที่ข่าวออกมาวันนี้ก็คือ เอ่อทางทางการเนี่ยอนุมัติการขยายเพดานการขาดดุลจาก สามเปอร์เซ็นต์ สู่ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งอันเนี้ยถือว่า ทำให้เม็ดเงินมันเข้าไป กระตุ้นเศรษฐกิจมากขึ้นนะคะ แล้วก็เอ่ออันเนี้ย เขาบอกว่าเป็น หนึ่งล้านล้านเหรียญ หรือว่าเป็น ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เลยนะคะ ตัวเลขนี้ แล้วเอ่อเงินที่เอาไปตรงเนี้ยจะไปลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐาน นะคะ อย่างที่เราทราบว่าจีนนี่เขาไม่เอาเงินไปใส่มือประชาชนนะ ประชาชนพันกว่าล้าน ของเรากำลังจะได้หมื่นบาทเนี่ย คนละหมื่นบาทเนี่ย ของจีนเขาจะไม่ใช้นโยบายประชานิยมแบบนั้นนะคะ เขาจะเน้นในเรื่องของการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน นั้นเงินก้อนนี้ก็จะไป ไปลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานนะคะ แล้วก็มีการเพิ่มเพดานการขาดดุลให้เกินกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเรื่องพวกนี้เขาบอกปกติมันไม่เคยเกิดขึ้นนะคะ งบประมาณที่จัดมาแบบการขาดดุลแบบนี้นะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะทำให้มีสภาพคล่องเข้าสู่ระบบมากขึ้น ก็ถือว่าเป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอันหนึ่งที่ออกมาค่อนข้างชัดเจนในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของ short sell ตอนนี้คนขายหุ้นจีนออกเยอะหุ้นจีนตกใช่ไหมคะ เพราะว่ามีแรงขายนักลงทุนต่างชาติด้วย เขาก็เลยไปแหละไปยับยั้งเรื่องการ short sell ค่ะ เขาไปออกมาตรการไม่ให้มีการ short sell นะคะ มีมาตรการหลายๆอย่างก็คือต้องมี margin ratio กำหนดขึ้นมา ใครจะ short sell เนี่ยคุณต้องวาง margin ก่อนนะ อย่างน้อยต้องห้าสิบ
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำสำหรับนักลงทุนบางกลุ่มอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
มันก็เลยเป็นสกัดเรื่องการขายโดยไม่มีหุ้นออกไปค่ะอาจารย์
อืม อื
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งจะมีผลตั้งแต่
ม
สามสิบ ตุลา
อืมอืม
รู้สึกมาตรการออกเยอะมากเลยนะ
แล้วแล้วเป็นไงหยดหยดทุนตกได้บ้างไหมที่ว่ามานี่
จีนเนี่ย ก็ตอนนี้หุ้นก็เริ่มเริ่มทรงๆซาซาแล้วนะอาจารย์
อืมฮึครับ
มันจะตกไปมากกว่านี้ มันก็คงคือตอนนี้เขาบอกมันเลยจุดขายแล้วอะ
อืมอืม
ใครถือมาอยู่ทุกวันนี้ถือว่ารักสีจิ้นผิงมากแล้วนะ
<laughs> เออ
<laughs> ถือว่าถือว่าเชื่อมั่นสีจิ้นผิงมากแล้วนะ
ตอนที่ข่าว
เชื่อมั่นไม่เชื่อมั่นไม่รู้
ออกมานี่จริงหรือไม่จริงยังไงที่ว่ากองทุนอาร์ก็
ค่ะ
ไปแล้วไม่ไม่เหลือแล้วหุ้นจีนอะไรประมาณนั้นแหละพี่หลี
ก็เป็นไปได้นะอาจารย์ เพราะว่าเงินออกเยอะมากเลยค่ะ
อืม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 
แต่ทีนี้มันก็ไม่ได้มีการตรวจสอบ
กับ
ไปถึงรายละเอียดว่าเอ่อมีการขายจากกองอะไรอะไรแต่
อืมอืม
อ่ายกตัวอย่างอย่างกองที่เราตรวจสอบบ่อยๆเนี่ยอย่างกองของเอ่อ Baillie Gifford เนี่ยค่ะ ซึ่งปกติเขาจะมีหุ้นจีนอยู่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
ทีนี้พอเรามาดูหน้าพอร์ตของเขาอ่ะมันก็เหลือประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
ก็ก็ถือว่าไม่ได้ลดเยอะนะคะแต่ถ้าดูชื่อเอ่อหุ้นที่ถือที่เป็นหุ้นจีนเนี่ยเขาก็เปลี่ยนตัวอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเขาชอบอาลีบาบาเทนเซ็นอย่างเงี้ยเขาก็เปลี่ยนเป็นตัวอื่นไปแล้วค่ะเป็นพินตัวตัวอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นซึ่ง
อืมอืม อืม อืม อืม
เอ่อก็แสดงว่าทาง Fund Manager เองก็มีการขายหุ้นออกไปค่อนข้างเยอะในช่วงที่สถานการณ์หุ้นจีน
ครับ
ที่มีการปรับฐานเยอะๆในช่วงนี้นะคะเพราะว่า
อืมอืม
เอ่อหุ้นใหญ่ๆหลายตัวก็ถูกแรงเทขายอย่างผิงอันเนี่ยเมื่อก่อนเราเคยเห็นอยู่หนึ่งในสิบ
อืม
ของเอ่อกองทุนของฝรั่งนะ อันนี้พูดถึงฝรั่งนะ ตอนนี้ก็ก็ไม่มีอยู่ในหนึ่งในสิบ แต่ถ้ามาดูกองที่ กองฝรั่งแต่คนจีนบริหารเนี่ย เอ่อหน้าหุ้นสิบตัวนี้ก็เปลี่ยนเยอะเหมือนกันนะอาจารย์ ค่ะ ชื่อหุ้นลำดับการถืออะไรของเขาเนี่ยค่ะ
ครับ
มันก็มีการเปลี่ยนค่อนข้างเยอะอะค่ะ เพราะว่าแสดงว่า
อืม
Fund Manager ก็ต้องปรับตัวปรับพอร์ตค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เพราะว่าพอสถานการณ์มันเปลี่ยนไปอะไรเปลี่ยนไปเนี่ย หุ้นมันตกมากๆบางทีก็มันก็มีสัดส่วนที่จะต้องปรับเพิ่มน้ำหนักลดน้ำหนักด้วย มันก็เลยผสมลงกันนะคะ
อืม
แล้วก็ดูหน้าหุ้นแล้วเปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะ แต่ที่แน่ๆเหมาไถ่ยังอยู่อันดับต้นอยู่นะอาจารย์
เออเออ เออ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 ยังอยู่อ่ะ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 
ไม่ตกเลยค่ะ ค่ะ
ครับ
แสดงว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงคน
ก็
เอ่อคนก็ยังมีความสุขกับการกินสุราชั้นเลิศอยู่
อืมเนี่ยอ่า เออยังเมาอยู่ยังเมาอยู่เออ
ยังเมาได้อยู่นะคะเป็นสุราชั้นเลิศ
เออ เออเออ
ตอนนี้เขาเอาไปใส่กับกาแฟแล้วไงอาจารย์
อืมอืมอืม
เออเขาขายวันหนึ่งห้าร้อยล้านแก้วอะไรของเขานั่นน่ะ
อื
โอ้โหขายดิบขายดีอ่ะเหล้าผสมกาแฟกินแล้วจะน็อกไหมคะอาจารย์
มอืม เออในเมืองไทยมันมีขายหรือยังเนี่ยมียัง
ใครเขากินกันน่ะ ไม่รู้คิดได้ยังไงนะ
เออในเมืองไทยเนี่ยน่าจะมาลองนะเออ
แล้วขายดีด้วย
เออ
ขายดีด้วยเพราะว่ามันเป็นเหมาไถ่นี่เป็นสุราชั้นเลิศของเขาเนาะ
กับ อืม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 
แล้วก็ขบวนการหมักนี่คือมันต้องมาจากแม่น้ำสายเอ่อที่เขาผลิตสุรานี้เลย แล้วก็ต้องหมักบ่มนาน
อืม กับ
แล้วก็รสชาติของเขามันเป็นเอกลักษณ์ค่ะ มันก็จะเป็นอย่างนั้นทีนี้ถามว่าหุ้นจีนเนี่ยทางบลจแนะนำยังไงก็ wait and see นะคะ เพราะว่านโยบายที่เอ่อออกมาตอนนี้มันยังไม่เห็นผลนะคะ ใครที่อยากจะซื้อหุ้นจีนเพิ่ม เอ่อบางบลจก็บอกว่าให้รอก่อน ใครมีอยู่แล้วก็ถือนะคะสำหรับคนที่อยากจะสะสมหุ้นจีนในช่วงที่ราคามันตกมาขนาดนี้ก็เน้นถือ A share ไว้ก่อน คนที่ยังไม่มี position ในหุ้นจีนนะคะ หุ้น A share ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ไม่ได้รับผลกระทบในเรื่องความขัดแย้งในเรื่องของสงครามอะไรต่างๆนะคะ ก็ถือเป็นตัวนั้นไปเพื่อที่จะ หาโอกาสของการลงทุนในช่วงที่ตลาดหุ้นจีนถูกมากๆ แต่เขาบอกว่า จีนนี่จะเป็น growth driver ของเศรษฐกิจโลกในอันดับถัดไปนะอาจารย์ เพราะว่าทุกคนก็จะตายหมดปีหน้า <laughs> จาก จากดอกเบี้ยสูงเนี่ยค่ะ เมืองไทยก็จะแย่อเมริกาก็จะแย่ดอกเบี้ยห้าหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์มันจะอยู่ได้ยังไงเศรษฐกิจใช่ไหม ทีนี้แต่จีนเนี่ยอย่าลืมเศรษฐเอ่อเศรษฐกิจเขาโตอยู่นะ โต สี่จุดห้า โต ห้า มันก็คือการโตอยู่ แล้วก็เขาทำอะไรหลาย ๆ อย่างตอนนี้เนี่ย พอถึงจุดหนึ่งที่เขาเอ่อปรับปรับตัวขึ้นมาได้ เขาก็เชื่อว่าจีนเนี่ยก็จะเป็น เอ่อประเทศหนึ่งที่โตอย่างแข็งแรงนะคะ เอ่อมากกว่าประเทศอื่นๆ ก็เราคอยดูนะอาจารย์สักปีหน้าเนาะ ดูสักปีหน้าก็ให้เวลาอีกสามเดือนหกเดือนว่าว่าจีนจะกลับมาฟื้นได้ดีขนาดไหนนะ เพราะว่าตอนนี้ดอกเบี้ยจีนไม่ได้สูงนะคะ เงินเฟ้อก็ไม่ได้สูง ดอกเบี้ยก็ไม่ได้สูง ก็เหลือแต่เรื่องของความเชื่อมั่น เอ่อต่อมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรต่างๆ แล้วก็ เอ่อความเชื่อมั่นของประชาชนจีนที่จะเอาเงินออกมาใช้จ่ายนั่นเอง เพราะว่าเก็บเงินไว้ค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าโดน ในเรื่องของ โควิดมาหลายปีเนาะ
อืม
แล้วก็มาเจอสภาพการเปิดเมืองที่เอ่อเศรษฐกิจต้องเรียกว่าน็อกไปช่วงหนึ่งเหมือนกันนะคะ ในช่วง สามถึงหก เดือนที่ผ่านมาค่ะ ก็สำหรับคนที่มองหาโอกาสของตลาดที่ถูกนะคะ จีนก็เป็นอันหนึ่งที่น่าสนใจค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะ มาอินเดียบ้างไหมคะ
อ่ะอะไรครับ
อินเดียนี่ตอนนี้คนเริ่มแล้วนะ คนเริ่มเชียร์แล้ว หลายๆ หลายๆค่ายเริ่มเชียร์ บางคนไม่ชอบอินเดีย บอกว่าอินเดียเป็น เป็น เป็นประเทศที่ไม่จริงใจกับใคร ไม่รู้อาจารย์คิดแบบนั้นหรือเปล่า
<laughs> ก็ ผมว่ามันแบบเหมารวมกันไปหน่อยนึงอะ เหมารวมไปหน่อยนึงไอ้ที่
ค่ะ
อะไรสำนวนดั้งเดิมอะไรบ้างไงนะเจอแขกกับงูตีแขกก่อนอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ผมว่า มันก็เหมารวมอะใช่ไหม
เหมารวมเกินไปจริงๆเขาอาจจะเป็น
เออเหมือนเหมือนเหมือน เหมือนเหมือนคนชอบเหมารวมว่าคนไทยขี้เกียจอะไรเงี้ยมันใช่ไหมล่ะมันมันก็ไม่ได้ขี้เกียจกันทุกคนนะอะไรใช่ไหม
ค่ะ เออ ใช่
มัน
มันก็ต้องมีเหตุผล
มันขี้เกียจเป็นบางคนน่ะไอ้คนขยันก็เยอะแยะออกใช่ไหมคนไทยอ่ะใช่ไหมอืม
เป็นบางคน ใช่ใช่ค่ะ
ผมผมผมว่าเรื่องเรื่อง เรื่องอินเดียก็คล้ายๆกันเนี่ยแหละก็คงจะมีคนที่น่ารักน่าคบหาอยู่เยอะแยะ
ค่ะ
เอ่อคนที่ไม่น่าไว้ใจก็มีทั้งคนไทยทั้งคนอินเดียเลยแหละคงจะคล้ายๆกันผมว่าอย่างนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ครับ
ค่ะ คือคนก็มองว่าเอ่อในเรื่องของ การเติบโตของอินเดียเนี่ย หลายๆเรื่องคือเขาก็มองในเชิงผลประโยชน์ของประเทศเขาเป็นหลัก
ครับ
นะคะ ซึ่งอันนั้นมันก็ส่งผลมาให้ ตลาดหุ้นของเขาเนี่ย แล้วก็เศรษฐกิจ แล้วก็ อะไรหลายๆอย่างของเขามันดูดี แล้วก็การเติบโตมันดูแข็งแกร่ง แล้วก็อินเดียเนี่ยที่ตอนนี้ที่บลจ.เข้ามาเชียร์เพราะว่าเอ่อเป็นเรื่องของการบริโภคในประเทศที่เติบโตได้ดีนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการพึ่งพาในประเทศนะวันปีที่แล้วช่วงโควิดเนี่ยเอ่อมีบริษัทอินเดียชื่อ ยู ที ไอ มา มาเยี่ยมนะคะ มา มาเยี่ยมเราที่ออฟฟิศเนี่ยค่ะ
อืมอืม ครับครับ
เขาบอกว่าอินเดียมันไม่เคยถูก อย่าไปคาดหวังว่าตลาดอินเดียจะถูก เพราะว่าอินเดียไม่เคยถูกแล้วหุ้นก็ขึ้นตลอด
อืม
เมื่อกี้ที่เราพูดถึง พี อี ของอินเดีย พี อี ของประเทศต่างๆ พี อี อินเดียก็ไม่ได้ถูกนะคะ แต่ทำไมวันนี้บลจ.ถึงมาเชียร์อินเดีย เหตุผลก็ ก็คงเป็นเรื่องของการเติบโต นั่นเองอะนะคะ ที่ทำให้อินเดียน่าสนใจ แล้วก็ เอ่อ ตอนนี้ก็คือการบริโภคในประเทศเนี่ยจะทำให้ ทนทานต่อเศรษฐกิจโลกที่ผันผวนค่ะ คือถ้าเขาแข็งแรงในประเทศของเขาได้เนี่ย มันก็ไม่ต้องไปพึ่งพิงตลาดต่างประเทศ หรือว่าเอ่อทนทานต่อความผันผวนในเรื่องตอนเนี้ยเรื่องเฟดเรื่องอะไรต่างๆนะคะ อันนี้แล้วก็ระดับราคาเนี่ยถึงบอกว่าแพงเขาก็บอกว่ายังไม่แพงเกินไปนะคะ ดังนั้นสำหรับคนที่เอ่อมองหา อีกตลาดหนึ่งที่ไม่ค่อยไป มีผลกระทบกับใครมาก ไม่ค่อยทะเลาะกับใคร แล้วก็ไม่อยู่ในเป้าหมายที่จะเอ่อทำให้อเมริกามาแบนนู่นนี่นั่นนะคะในขณะเดียวกันอเมริกาอาจจะต้องเข้าไป เอ่อ ช่วยในเรื่องของรักษาความสัมพันธ์อะไรต่างๆ เพื่อเพื่อให้เป็นฐานในการผลิตอะไรต่างๆ ให้กับทางอเมริกาด้วยอย่างเงี้ย ก็อินเดียก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่ทางบลจ.ให้ความน่าสนใจในตอนนี้นะคะ ก็อันนี้แหละค่ะก็คือ
อ่ะ
เนี่ยนะคะ ก็ไม่ได้ถูกทุกตลาดนะคะแต่ก็
อืม
ในช่วงที่ทุกอย่างมันน่ากลัวที่สุดเนี่ย มันอาจจะเป็นจุดที่น่าลงทุนที่สุดนะคะสำหรับคนที่มองเห็นอะไรที่มันแตกต่างจากคนอื่นนะคะ
ครับก็เป็นวิวมุมมองของผู้จัดการกองทุนนะ มองดูว่าเออตลาดหุ้นไหน ถูกแล้วก็น่าสนใจนะครับไล่เรียงกันตั้งแต่ตลาดหุ้นไทย เวียดนาม
ค่ะ
จีน อินเดียนะ ท่านใดที่อยากจะลงทุนแล้วก็เป็นชาว contrarian นะครับ ก็ไปหาพี่ลีขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะเพราะว่า
ค่ะ
จะไปปาเป้าเลยก็ไม่ได้นะมันมีอยู่หลายกองของแต่ละตลาดของแต่ละประเทศเนาะ อ้าวขอเบอร์ติดต่อแล้วก็ขอเบอร์ไลน์พี่ลีไว้ติดต่อครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์สอง สองหกหก หกหกเก้าเจ็ด ค่ะ แล้วก็ ไลน์ นะคะ at Wealth Republic ค่ะ ก็ส่ง เอ่อ ข้อสอบถามมาทางเราได้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ใกล้ปลายปีนะคะ ใครที่จะลงใน เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ แล้วยังตัดสินใจไม่ถูกนะคะ เราคุยกับบลจ.ทุกอาทิตย์เลยค่ะอาจารย์ แล้วก็มีตัวเลือก ให้มานักลงทุนได้เลือกเพียบเลยนะคะ อยากจะชอบ อยากจะสนใจกองไหน มีกองไหนน่าสนใจเนี่ย เข้ามาคุยกับเราได้นะคะ เราก็มีหลากหลายบลจ.ให้นักลงทุนได้เลือกนะคะ แล้วก็คนที่มีกองเก่าๆอยู่ แล้วป่านนี้ยังไม่ได้มาสะสาง ไม่ได้มาตรวจสอบเลยนะคะ เอาข้อมูลมาให้เราตรวจเราดูได้นะคะ จะได้รู้ว่าตอนนี้ ตอนแรกมันอาจจะลบไม่เยอะ <laughs> ตอนนี้มันอาจจะลบเยอะแล้วก็ได้นะคะ แล้วเราจะปรับเปลี่ยนยังไงให้มันรองรับการเติบโตไปข้างหน้านะคะ ตรงนี้ก็รวบรวมพอร์ตนะคะ ไม่ว่าจะเป็น แอล ที เอฟ ก็ยังรวบรวมได้อยู่นะคะอาจารย์ มันยังเหลืออีกเยอะเลยค่ะที่ยังไม่ได้ขายนะคะ แล้วก็มีตัว เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ นะคะ รวบรวมมาแล้วก็เอามาให้เรามาให้คำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับการปรับเปลี่ยนค่ะ
ครับติดต่อพี่รีไปนะครับ at Wealth Republic ขอบคุณพี่รีให้ข้อมูลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แนะนำสิ่งที่ดีๆให้กับพวกเราวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะ
ครับผมครับ แล้วก็